เรื่องต่อไปไปดูเรื่องราวของเด็กน้อย เด็กวัยประมาณขวบ-2ขวบอ่ะบางทีเขาจะพูดเป็นไม่เป็นประโยคยาวๆพูดได้เป็นคำบ้างหรือบางทีเขาอาจจะสื่อสารผ่านท่าทางใน
ครับ
อา
การแสดงออกบ่งบอกว่าเขาอยากได้อะไรต้องการอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็เลยจะพาไปดูเรื่องราวของหนูน้อยคนนี้ดูเหมือนว่าหนูเก็บอาการไม่ไหว
ฮะ
ก็เลยต้องแสดงท่าทางออกไปแบบนี้
หอมใหม่หอมใหม่ดิหอมใหม่ดิ หอมหน่อยหอมหน่อย
อ้าว
เอา
<laughs> ดูหน้าน้อง
แม่บอกให้หอมหน่อย หอมแล้วยังไง
แล้วรู้สึก
หอมแล้ว
อุ๊ย
โอ๊ย
โอ้ยน้องบอกเก็บอาการไม่อยู่
เด็ก
ค่ะ
เด็กนี่ไม่โกหก
ค่ะ ใช่เขาว่ากันว่าเด็กเนี่ยไม่โกหกนะคะ
ยังไงก็อย่างนั้น ค่ะ
แล้วอาการแบบนี้หมายความว่ายังไง
โอ้โฮ
หมายความว่าลูกได้กลิ่นอะไรจากพ่อ
ไม่ไหวแล้ว
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิหนูไม่รักษาหน้าพ่อหน่อยเลยเหรอลูกเฮ้ยหรือไงคือเอาจริงๆนะคุณพ่อถ้าจะให้ลูกหอมแบบนี้ไปอาบน้ำไป
เออ
นะ
ทาแป้งไปจะได้หอมๆไปอาบน้ำสระผมก่อน
อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน เออ ครับ
โอ๊ย
ใช่ไหม <laughs> สงสารลูก
น้อง
ดูหน้าน้องดิ
เออ
หน้าเหยเกไปเลยแต่จริงๆเอามาหยอกๆกันนะ
โอ้
เออ
เป็นเรื่องราวแบบคุณพ่อคุณลูกที่เอา
ค่ะ
ครับ
มาให้ดูกันนะคะ
อืม
อาสนุกสนาน
จริงๆหลายๆบ้านมีแหละแบบเนี้ยแต่เด็กเขาไม่รู้เหมือนกันว่าการแสดงอาการแบบนี้ของเขาหมายถึงอะไร
ค่ะ
นะ
เออบางทีแบบเพิ่งจะได้กลิ่นแบบนี้เพิ่งจะได้รสแบบนี้ก็จะแสดงอาการออกมาอย่างชัดเจนแล้วเราก็จะขำอาการของน้องๆ
ค่ะ อ๋อเหมือนลูกคุณชิสาตอนเจอหน้าคุณชนะเลย
เออก็จะมีอาการแบบว่า
คือใช่
นี่
อย่างงี้เลยคุณผู้ชม
ฉันจำได้
คือหน้ากดต่ำสายตาเบิกโพลง
จ้องเลยอ่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้จริงๆนะผมไปทำอะไรให้ลูกคุณโกรธ
สิ่งที่คุณทำทุกวันนี่แหละค่ะดิฉันก็เป็นห่วงคนนี้อยู่เหมือนกัน
คนนี้ก็น่าจะออกมาแล้วจ้องอย่างเงี้ย
เออชอบมองหน้าผมแบบแปลกๆเหมือนผมไปทำอะไรให้อะ
ค่ะ คุณไม่ต้องสงสัยค่ะ <chuckles>
เออ <chuckles>
เอาล่ะ
เรื่องของเด็กน้อยน่ารักน่าเอ็นดูดูแลกันไปนะคะ
ครับ